สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่อง ปาลี108อาชีพ เพราะว่าเราจะลง คลิป108อาชีพนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพของเราในทุกๆปีนะคะ พี่หลีเขาก็จะทำกระทงขายนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงวันลอยกระทง ยังไม่ถึงยังไม่ใกล้นะคะ เรายังไม่ตัดหยวกเรายังไม่ทำกระทง เดี๋ยวคลิปตัดหยวกทำกระทงเราจะทำอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เรามาทำดอกไม้กันทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะ มันพอถึงวันแล้วมันทำไม่ทันนะคะ ทุกคนเราต้องมาทำทิ้งไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือวิธีการทำดอกไม้ของพี่ลีค่ะพี่ลีอุปกรณ์ในการทำก็คือ หนึ่งอันนี้เขาเรียกว่า นี่ค่ะ กระดาษห่อเหรียญโปรยทานนะคะ ทุกคนที่เขาเอาไว้ห่อเหรียญ5เหรียญบาทเหรียญ10แล้วก็เอาไปโปรยทานนะคะ พี่ลีซื้อมาห่อนี้ราคาเท่าไหร่คะ
3 ห่อ 100
3ห่อ100 บาทห่อหนึ่งมีจำนวน100แผ่นนะคะ ทุกคน
จะได้ไอ้ตัวเราทำตอนท้องตอนสามก็ได้นี่ปีนี้ตอนท้อง
เนี่ยค่ะ
แต่ปีที่แล้วตอนนึง
นึ่งอันก็สวยละไหม
สวยอ่ะนึ่งอันมันไม่ก่อยเป็นดอกอะไรมันอัน เราปีตัวไม่ต้องอันแต่ตอนสามยิ่งดี
อ๋อ พี่ หลีซ้อนสองเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูวิธีการทำแล้วก็มีนี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าฟอลลาเทป ใช่ไหมพี่ อันนี้เรียกว่า เนี่ยค่ะฟอลลาเทปนะคะทุกคน
ไหวปันเนี่ย
10 บาทค่ะ
ไหวปัน
เอาไว้พัน ก้านธูปแบบนี้นะคะ
มันเป็นกาวอะไรมัน
มันเป็นกาวนะคะมันเป็นเทปกาวเนาะ ทำประมาณนี้เดี๋ยวให้มาดูวิธีการทำของพี่หลีกันค่ะ เทียนนะคะเทียนพี่หลีก็จะใช้ ไม้ลูกชิ้นนะคะหักครึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็
แจ๊ ถ้ายังสั้นก็ดีนี่แต่ประมาณนี้จะประมาณ5 เซนครับพ่อ
หักครึ่งไง เอาครึ่งหนึ่ง เนี่ยค่ะก็จะได้ออกมาแบบนี้
อันนี้มันจะ
ก็พันกับเทปกาวใสแบบนี้นะคะก็เป็นเทียนแล้วก็ห่อดอกไม้แต่เทียนเราจะไม่ทำทิ้งไว้นานนะคะเพราะว่าเทียนเวลาทิ้งไว้นานมันจะงอนะคะเราก็จะทำให้ดูแค่อันเดียวก่อนส่วนดอกไม้สามารถทำทิ้งไว้นานได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะ
ทุกความร้อน ไม่รู้
เนี่ยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน มีธูปมีเทียน มีหนังยางหนังยางเขาก็จะแถมมาอยู่แล้วนะคะเขาจะแถมมาในนี้อยู่แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ฟอลเทป มาค่ะดูวิธีการทำเลยค่ะ
เทปไปแล้ว
ทำมาไหนก่อนคะทำเทียนก่อน
มันตก
ทำธูปก่อนค่ะ
ใส่ตัวปั้มเลยมัน
ใช้ธูป 3 ดอกค่ะ
เนี่ย
แล้วก็ มันจะมีด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะคะอันนี้สีด้านหลังมันจะจืดๆนะคะทุกคนสีด้านหน้ามันจะเข้มๆเอามาประกบกันให้มันเข้มทั้งสองฝั่งนะคะ
เจาะ
แล้วก็เจาะรูค่ะ
จะมาเขียนเจาะ
ใช้ไม้ลูกชิ้นเจาะ
จอยก้าวกลางก็ได้ครับ
เจาะเสร็จแล้วก็ ถ้าเราใช้ธูปเจาะมันจะหักนะคะ ธูปจะหักได้ ใช้ไม้ลูกชิ้นเจาะไปก่อนนะคะ แล้วก็แหย่ไม้
มันทำไง
แหย่ธูปลงไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็คว่ำธูปลง
จับมัน
จับม้วน
จับไป
ง่ายๆ จับแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นกลีบดอก แล้วก็ใช้หนังยางรัดก่อนอันดับแรก ใช้เทปกาวรัดเลยไม่ได้หรอ มันไม่ค่อยอยู่ มันพอง เสร็จแล้วนะคะ ใช้ฟอลลาเทปม้วนค่ะ
ค่อยๆปั้นเจียงแล้วตอนนี้
ค่อยๆพันเฉียงๆไปทีละนิดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
หมุนเข้าไป ได้ประมาณสักร่องนิ้วได้
ได้แล้ว
ครับ
แค่นี้แหละ ใช้มือดึงเลย ไม่ต้องใช้กรรไกรตัดค่ะ มันดึงง่าย ก็เสร็จเรียบร้อยออกมาเป็นประมาณนี้แล้วก็
ประมาณวันนี้ก็ เรามาแต่งนะครับ
แต่งนิดหน่อย
แต่งจัดระเบียบดอก
ตอนแรกก็
เรา
ทำไมไม่จัดตั้งแต่ตอนแรก
จะจัดแต่เดี๋ยวมันก็วุบเปล่าแล้วจังว่าเรามัดมือ
อ๋อ
ก็ไปแต่งนะครับก็แต่งไปเรื่อยๆแต่งให้
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้มาประมาณนี้นะคะทุกคน
มันอยู่ตรงของเราอ่ะ
ก็ได้มาประมาณนี้ค่ะทุกคน
มัน
สวยไหมคะ
ยังมาอยู่ถ้าไม่ก่อนก็จัดทีหลังไงนะครับ
ทำไปก่อนนะคะ พอเวลาเอาใส่กระทงแล้วเราค่อยมาจัดอีกทีนึง ต่อไปพี่ลีจะทำ ใส่เทียนให้ดูนะคะทุกคน เหมือนกันกับใส่ธูปเลยค่ะ นั่นก็คือเอาแผ่นโปรยทานมาวางทับกัน2แผ่น แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้ตรง เรียงให้ตรงก็ได้นะคะ เรียงจับกลีบให้ดีก็ได้นะ แต่พี่ลีเขาทำแบบ เร็วๆอะค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ ดิฉันไม่ได้ทำให้ดู <laughs> พี่ลีทำนะคะ พี่ลีก็จะเนี่ยค่ะ แล้วก็มัดหนังยางเข้าไปเหมือนกับธูปเลยค่ะ อันนี้คือเทียนนะคะ แต่เทียนเนี่ยมันทำไว้เยอะๆ ทิ้งไว้ไม่ได้นะคะ พอโดนความร้อนแล้วเขาจะ โดนอากาศร้อนๆแล้วเขาก็จะงอนะคะ แล้วก็จะทำให้ดูอันหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใช้ฟอลลาเทปค่ะ ม้วนค่ะ จัดแต่งให้สวยงามตามเราชอบเลยนะคะ ส่วนมากของเรานะคะ จะขายอันละ150นะคะ กระทงของเรา เดี๋ยวปีนี้จะทำให้ดูนะคะ กระทงอันละ150เป็นยังไง ก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเราก็เคยทำลงแล้วนะคะ2ปีที่แล้วเนาะ2ปีที่แล้วเราก็เคยทำลงแล้วนะคะ ทุกคนกระทงวิธีการทำกระทงอันละ150สมัยก่อนเราขายอันละ300เลยนะคะ ตอนเศรษฐกิจดีๆ แล้วก็มีชาวมาเลมาอันเยอะๆ เราจะขายอันละ300เลยนะคะ ช่วงนี้ลดราคาเหลืออันละ150นะคะ ก็ขายดีค่ะ ส่วนมากดิฉันจะขายให้คนมาเล แล้วคนไทยก็จะเป็นคนไทยที่มีกำลังในการซื้อนะคะ150อันที่ขาย30 20มันค่อนข้างคนทำเยอะแล้วนะคะ เราก็จะทำอันใหญ่150เดี๋ยวค่อยมาดูคลิปหน้ากันค่ะ150เป็นยังไง ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเทียนวิธีการทำก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ง่ายๆทำประมาณนี้เนาะ ความจริงมันต้องดึงให้เลียดให้สวยกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าดิฉันทำเองมันจะสวยกว่านี้นะคะ <laughs> เพราะดิฉันจะดึงให้มันสวยกว่านี้ อันนี้พี่ลีทำให้ดูนะคะ ดิฉันไม่ได้ทำให้ดูทุกคน <laughs> ทำให้เรียบดิพี่ทำให้สวยสักอันทำให้เรียนเรียนเนียนๆจับกลีบให้มันสวยๆกว่านี้หน่อย
ไม่ได้ ถ้าปานิดมันจะเวลา
ทุกคน ถ้าใครมีฝีมือก็ทำให้เรียบให้สวยให้เนียนกว่านี้ก็ได้นะคะ พี่หลีก็ทำให้ดูคร่าวๆเนาะทุกคนวิธีการทำของพี่หลีดอกไม้ใช้ประดับ กระทงนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนก็ประมาณนี้นะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หลีก็จะทำต่อนะคะดิฉันก็จะไปตัดคลิปลง YouTube ค่ะ